บทที่ ยี่สิบสอง เนาะ หลักๆก็จะเกี่ยวกับ ประโยคย่อยขยายคำนามเนาะ เรียนมาจนถึงบทนี้แล้วเนี่ย ก็น่าจะเห็น ผ่านตาหลายรอบแล้ว อะทวน อะไรเอามาขยายคำนามได้บ้าง คำนามเนาะ คำนามที่ถูกขยายคำนามหลักเนี่ย มันก็ต้องอยู่ด้านหลังสุดใช่ไหม ส่วนขยาย มันก็จะอยู่ด้านหน้า นามขยายนาม เอาคำนามมาวาง ไว้ข้างหน้าเฉยๆได้ไหม ไม่ได้เนาะ ต้องมีคำช่วยโนะ นามขยายนามต้องใช้คำช่วยโนะ แล้วคำช่วยโนะก็ มีหลายหน้าที่แยกไปอีกเนาะ อย่างเช่น วาตาชิโนะ เนโกะ แมวของฉัน นอกจากนั้นมีอะไรอีก คำคุณศัพท์ ถ้าเป็น คำคุณศัพท์อีเนาะ ก็เอามาวางไว้ด้านหน้าแบบนี้ได้เลย อัตราชิอุจิ บ้านหลังใหม่ แต่ถ้าเป็นคำคุณศัพท์นะ ให้เติมนะ เวลาที่เอาคำคุณศัพท์นะมาขยายคำนามเนาะ ต้องเติมนะ เบงดีนาอุจิ ก็คือ บ้านที่สะดวกสบายนั่นเอง แล้วก็เหมือนกัน ในกรณีที่เราจะเอาคำกริยามาขยายคำนาม ก็วางไว้ด้านหน้าเหมือนกัน เริ่มจาก ด้านซ้ายก่อนเนาะ แล้ว รูปที่เอามาขยายเนี่ยต้องเป็นรูปธรรมดาเนาะ จะไม่ใช้รูปสุภาพขยาย รูปธรรมดาก็เป็นรูปพจนานุกรม รูปไนรูปทะนั่นเอง อ่าประโยคด้านซ้ายมันขยายอะไร คำนามอยู่ไหน หลังสุด ก็คือฮิโตะนั่นเอง คำนามหลักคือคน ส่วนด้านหน้าเป็นกริยามาขยายเนาะ อันแรกเป็นคาอุ ไคมัส ก็คือซื้อนั่นเอง เป็นรูปพจนานุกรมเนาะ ซื้อในปัจจุบันหรืออนาคตแล้วด้านหน้าก็เป็นกรรมเนาะ คำช่วยโอชี้กรรม โอคาชิโอเข้าฮิโตะ คนที่จะซื้อ ขนม แล้วถ้าผัน เข้าเป็นรูปปฏิเสธก็คือรูปในเนาะ คาวาไนฮิโตะ โอคาชิโอคาวาไนฮิโตะ ก็คือคนที่จะไม่ซื้อขนม ผันเป็นรูปทะก็คือรูปอดีต โอคาชิโอคัตตะฮิโตะ ก็จะเป็นคนที่ซื้อขนมแล้ว ปฏิเสธอดีต คาวานะคัตตะฮิโตะ ก็จะเป็นคนที่ไม่ได้ซื้อขนมในอดีตนั่นเอง นี่คือคำกริยาเนาะที่เอามาขยายคำนามต้องเป็นรูปธรรมดา ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นคำคุณศัพท์เนาะ เหมือนเดิม นามหลักเป็นคน ฮิโตะ อันนี้เป็นคำคุณศัพท์อีเนาะ ก็เอามาวางไว้ ด้านหน้าได้เลย แต่เอาคำคุณศัพท์มาโดดๆเลยได้ไหม ทาคากุเตะ นากายฮิโตะ คนที่ทั้งสูงและก็ยาว ความหมายมันไม่สมบูรณ์เนาะ มันก็ต้องมี บอกว่าอะไรสูง แล้วก็ยาวเซกะทาคาคุเตะ คามิกะนางาฮิโตะก็จะแปลว่า คนที่ ทั้งตัวสูงแล้วก็ผมยาว ส่วนลูกน้ำอันนี้เป็นการ เชื่อมประโยคเนาะ เชื่อมคำคุณศัพท์หลายคำเข้าด้วยกัน ส่วนคำคุณศัพท์นะ พอมันอยู่หน้าคำนามเนาะต้องขยายคำนามเอานามมาด้วยที่เดเด ยูเมนะฮิโตะก็คือคนที่ ทั้งสวยแล้วก็มีชื่อเสียง แล้วก็นามขยายนามก็เติมคำช่วยโนะเนาะ โลกุจูโกไซก็คือห้าสิบหกปีนั่นเองคนที่ทำไม คนที่อายุห้าสิบหกปีนั่นเอง อันนี้คือคำที่เอามาขยายคำนามเนาะวางไว้ด้านหน้า ถ้าเป็นคำกริยาก็ต้องเป็นรูปธรรมดา อ่ะต่อไป ก็จะเป็นตัวอย่างในหนังสือเนาะเป็นประโยคย่อยขยายคำนามในประโยคที่หลากหลายแตกต่างกันเนาะมาดู ข้อแรกโคเดวะมิลาซังกะ ซึนเดอิตะอุจิเดส แปลว่า นี่เป็น บ้านที่คุณมิลเลอร์เคยอาศัยอยู่พูดถึง โคเดะเนาะสิ่งนี้ มันก็คือ ประโยค นามหนึ่งว่า แล้วก็นามสองเดสนั่นแหละนามสอง คืออุจิเนาะบ้าน แล้วด้านหน้าบ้านก็ต้องเป็นส่วนขยายนั่นเอง verb ที่มาขยายเป็นซึนเดตะซึมิมัสเนาะอยู่อาศัย เป็นรูปอดีตเคยอยู่อาศัยหน้าคำช่วยกะก็คือ คนทำกริยาเนาะคนอยู่อาศัย อ่ะข้อต่อไปมิลาซังกะซึนเดตะอุจิวะ ฟุรุยเดส บ้านที่คุณมิลเลอร์เคยอาศัยอยู่เนี่ยสภาพเก่าพูดถึงอะไร พูดถึงอุจิบ้าน แล้วก็เหมือนเดิมเนาะ คำนามหลัก คือบ้าน ก็เหมือนกันเลยก็นามหนึ่งว่าแต่ว่า ถ้าแสดงเป็นคำคุณศัพท์เนาะ แล้วด้านหน้าก็เป็นส่วนขยาย ของบ้าน เหมือนเดิมเลยมิลาซังกะ ซึนเดอิตะคุณมิลเลอร์ก็เป็นคนอยู่อาศัยนั่นเอง ข้อสามมิลาซังกะซึนเดอิตะอุจิโอ ไคมัชิตะ ตำแหน่งเดิมเลย นามคือบ้าน verb อยู่อาศัยคนอยู่อาศัยก็คุณมิลเลอร์แต่คราวนี้เนี่ย ไม่ใช่หัวเรื่องเลยเนาะเป็นกรรมกรรมของกริยาไคมัสซื้อก็จะแปลว่า ฉัน ซื้อบ้านที่คุณมิลเลอร์เคยอยู่ คุณมิลเลอร์ไม่ได้เป็นคน ซื้อเนาะแต่ว่าเขาอยู่อาศัยคนที่ซื้อเนี่ยคือฉันแต่ว่าเขาละไปเนาะพูดถึงตัวเองก็ไม่ต้องบอกก็ได้ว่าใครแต่ถ้าพูดถึงคนอื่นเนาะคนนั้นคนนี้ซื้อบ้านเราก็ต้องบอกให้ชัดเจน อันต่อไปวาตาชิวะ มิลาซังกะซึนเดอิตาอุจิกะ สึกิเดส ฉันชอบบ้านที่คุณมิลเลอร์เคยอยู่ อันนามหนึ่ง หัวเรื่องเนาะพูดถึงฉันนามหนึ่งคือฉัน แล้วนามสองเป็นบ้านเหมือนเดิม วาตาชิวะอุจิกะสุกิเดสฉันชอบบ้าน บ้านอะไรก็ขยาย ก็เหมือนเดิมทั้งคนทำกริยาและก็ verb ก็คือบ้านที่ คุณมิลเลอร์เนี่ยเคยอยู่อาศัยนั่นเอง อ่ะต่อไปมิลเลอร์ซังกะซินเดตาอุจินิเนโกกะอิมาชิตะนามหลักเป็นบ้านที่คุณมิลเลอร์อยู่อาศัยเนาะ แต่คราวนี้เป็นตำแหน่งที่อยู่เนาะ ใส่คำช่วยนี้ที่อยู่ของแมวเคยมีแมวอยู่ ที่บ้านของคุณมิลเลอร์เนาะ ข้อสุดท้ายมิลเลอร์ซังกะซึนเดตาอุจิเอะ อิตะโกโตการิมัส เหมือนเดิมนามหลักก็คือบ้านที่คุณมิลเลอร์อยู่อาศัยเนาะแต่คราวนี้เนี่ยเป็น สถานที่ที่เคลื่อนที่ไปเนาะ verb เป็นไป แล้วด้านหลังเนี่ยเป็นโกโตการิมัสก็คือบอก ประสบการณ์นั่นเองว่าฉันเคยไปบ้านที่คุณมิลเลอร์เคยอยู่ อันนี้คือตัวอย่างของประโยคย่อยขยายคำนามเนาะส่วนขยายก็จะอยู่หน้าคำนามนั่นเอง อ่ะหัวข้อ หนึ่งจุดสาม เนาะประธานของประโยคย่อยขยายคำนามชี้ด้วยคำช่วยกะ วาตาชิวะคารินาซังกะไคตาเอกะสกิเดส ประโยคนี้พูดถึงอะไร พูดถึงฉันหัวเรื่องคือฉันเนาะแล้วฉันชอบอะไรมันก็ต้องชี้ด้วยคำช่วยกะเนาะ เอะฉันชอบ รูปวาด ส่วนด้านหน้าเป็นส่วนขยายนั่นเอง คารินาซังกะไคตาเอะก็คือรูปวาดที่คุณคาริน่าวาดเนาะคนวาดคือคาริน่าไม่ใช่ฉันฉันเป็นคนชอบรูปวาด อ่ะตัวอย่างข้อสุดท้ายด้านหน้าเขาละไปเนาะอานาตะวะ คาเรกะอุมาเรตะโตโกโรชิเตมัสกะคุณทราบสถานที่เกิดของเขาไหมถ้ารู้อยู่แล้วเนาะว่าคุยกับใครก็ไม่จำเป็นต้องใส่ชื่อเขาทุกครั้งก็ได้เนาะประธานในประโยคคือเขาเนาะ ชี้ด้วยคำช่วยกะเขาที่ ทำไม นามหลักคือโทโกโร verb เป็น เกิดเนาะสถานที่ที่เขาเกิดนั่นเอง ต่อไปหัวข้อที่สอง คำกริยารูปพจนานุกรม และด้านหลังเป็น จิกังเวลายักสุกุนั่นหมาย โยจิธุระก็คือเป็นการบอกเวลาที่ใช้ในการ ทำสิ่งสิ่งหนึ่งเนาะมันก็คือการเอา verb มาขยาย นามเนี่ยแหละซึ่งพวกนี้ก็ต้อง ใช้เวลาเนาะจิกังเวลา นัดหมายธุระไม่มีเวลาจะทำได้ไหม แล้วเวลาในการทำอะไรก็อยู่ด้านหน้าเนาะ แบบนี้ ข้อแรกเป็นอะไรเนี่ยเนรุจิกังก็คือเวลานอนนั่นเองมโตเนรุจิกังก็โฮชิเดสก็คืออยากได้เวลานอนเพิ่มเนาะ ข้อสองเป็นยักษุกุ นัดหมายนัดหมายทำอะไรเกมโอสุรุยักษุกุก็คือนัดหมายเล่นเกมเนาะกับใครโทโมดาจิโตเกมโอสุรุยักษุกุการิมัส ก็คือมีนัด เล่นเกมกับเพื่อนนั่นเอง ข้อสุดท้ายอิกุโยจิ ธุระไป ไปไหนเบียวอินโรงพยาบาล มีธุระไปโรงพยาบาลนั่นเองอันนี้ก็คือ เวลาในการทำบางสิ่งเนาะแล้วก็เอา verb มาขยายด้านหน้าจิกังยักษุกุ แล้วก็โยจิ เอาหัวข้อสุดท้ายคำกริยารูป must ตัน must เติมมาโชกะ มาโชเราเรียนไปแล้วเนาะแต่ว่ามาโชเนี่ยเป็นการชักชวนด้วยความกระตือรือร้นเนาะอิกิมาโชก็คือไปกันเถอะแต่พอเติมกะเข้าไปเนี่ยมาโชกะมันจะไม่ใช่การชักชวนแต่เป็นการเสนอที่จะทำ บางสิ่งบางอย่างให้แก่คู่สนทนาเนาะอย่างเช่น verb เป็นโมจิมัสเนาะถือนิโมสึโอโมจิมัส ถือสัมภาระถือของเห็นเขาหนักเนี่ยเราอยาก จะถือช่วยเขา ก็ใช้มาโชกะนิโมสุโมจิมาโชกะก็คือการเสนอเนาะช่วยถือของให้เอาไหมหรือข้อสองเป็นเทสึไดมัสเนาะช่วยช่วยงานช่วยทำนั่นทำนี่ เทสึไดมาโชกะก็คือให้ช่วยไหมนั่นเอง อันนี้คือมาโชกะเสนอตัวทำสิ่งหนึ่ง ให้แก่คู่สนทนานั่นเอง อ่าจบแล้วบทที่ยี่สิบสอง ประโยคย่อยขยายคำนามเนาะ นามเชื่อมนาม อ่านาม จะเอาคำนามมาขยาย ใช้คำช่วยโน แล้วถ้าเอา คำคุณศัพท์อิ มาขยายก็เอาวางไว้ด้านหน้าได้เลย แต่ถ้าเป็นคำคุณศัพท์หน้าเนาะต้องเติมนะ เวลาขยายนาม ส่วนคำกริยาเนี่ย เวลาจะขยายนามต้องเป็นรูปธรรมดาอย่างเช่น รูปพจนานุกรมรูป นายรูป ทะ จึงจะเอาไปขยายนามได้ส่วนขยายก็อยู่ด้านหน้าเนาะแล้วประธานในประโยคย่อยก็ชี้ด้วยคำช่วยกะ ส่วนข้อสอง ก็คือการเอา verb พจนานุกรมเนี่ย ไปขยายสามคำนี้เนาะจิกังเวลาเวลาในการทำนั่นทำนี่ อยากสกุนัดหมายนัดกินข้งกินข้าวแล้วก็โยจิธุระเนาะธุระไปที่นั่นที่นี่ ส่วนหัวข้อที่สาม คำกริยารูปมาสตันมาสเติมมาโชกะเป็นการเสนอตัว ทำบางสิ่งบางอย่างให้แก่คู่สนทนาเนาะให้ช่วยไหมเทสึไดมาโชกะ อ่านี้คือบทที่ยี่สิบสองเนาะถ้าอยากเรียนแบบเต็มก็แอดไลน์เนาะแล้วถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็แชร์ต่อแล้วก็กดติดตามด้วยนะจ๊ะ